สวัสดีครับ ขออนุญาตนั่งสูง แม่คุณแม่แม่ ครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่พวกเฮาถาพวกเฮาคล้องพวกเฮาค่อยที่สิได้ประกอบอาชีพสิได้เงินได้ทองกัน สักที่หนึ่งหลังจากที่พวกเฮาได้เพียรได้เสียสละทุกทุกคนทุกๆฝ่ายนะครับแดนเซอร์เสียสละเวลามาซ้อม พระอาจารย์ก็ต้องทำบุญกับวัดขันอยากเบิ่งเงินกับทำบุญแหม่แม่บอกเพิ่นไปเลย พระที่มาขอเครื่องราคาพะนะ เมื่อสร้างบริตนกันแท้ ซ่องกับถวายอยู่แม่ บัดซ่องคือบวาเครื่องราคาเนี่ยเหรอ เอ่อ เมื่อนี้ก็มาหอดหลังจากที่พวกเขาเสียสละทุกๆฝ่ายนักดนตรี เสียสละเวลามาใส่ความคิดใส่สมองในการที่สิแกะโน้ตเขียนโน้ตใส่เวลาใส่ความอดทนแดนเซอร์ใส่เวลาจดเวลาจำคู่ฝึกทุกฝ่ายหมอลำหมอลองคอนวอยนักแสดงที่เขาซ้อมกันมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏเนี่ยคือหน้าที่ของพวกเฮา จากมื้อนี้เป็นต้นไปทุกคนเฮาเข้าใจกันมากพ่อเรื่องเฮาต้องทำหน้าที่อย่างไรพวกเฮารักษาหน้าที่ของตนเอง นะครับทำงานแบบมีคุณภาพ คันเฮาเป็นคนที่มีคุณภาพเฮาสิกลายเป็นคนที่มีความสำคัญนะฮะงานเรื่องงานมันต้องชัดเจนนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายทุกส่วนนะฮะก็ให้พวกเฮาตั้งจิตตั้งใจ พยายามโฟกัสใน สุดท้ายแล้วค่าของคนคือผลของงานเป็นบางเทือในระหว่างทางที่เราจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคทาง ด้านสถานการณ์หรือทางด้านความคิดและจิตใจเฮาเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นคนมาประกอบอาชีพสะกดคำว่าอาชีพตีความหมายเนี่ยมันออกว่าอาชีพเนี่ยคืออย่างมันคือความสำคัญของชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะครับคนที่มีอาชีพคือคนที่มีค่าเกิดมาบ่เสียศาสตร์เกิดฉะนั้นเราต้องรักษาคำว่าอาชีพของเฮาไว้โดยเฉพาะพวกเฮานี่เชื่อว่าเฮาฮักแนวนี้แม่นบ่เฮาจังมาเฮามีความโชคดีได้เฮ็ดอาชีพที่เจ้าของฮักฉะนั้นเฮาให้เวลากับอาชีพเฮาให้ความสำคัญกับอาชีพของเฮาเฮาสิบ่คาดหวังบ่บ่ได้เอาแต่ความหวังมาไว้ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่มีแต่ความอยากแต่ว่าบ่เข้าใจคำว่าอาชีพคำว่าหน้าที่มันก็บ่ได้แต่ขันคนที่จะประสบความสำเร็จคือเฮาต้องเข้าใจในกับคำว่าอาชีพของเฮาเข้าใจคำว่าหน้าที่ของเฮา นะครับกับหมู่กับพวกกับสมาคมในแวดล้อมของเฮาก็คือพี่คือน้องให้มีความสามัคคีกัน ถ้ากระทบกระทั่งกันแน่ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเขาอยู่น้ำกันหลายคนแต่เขาอย่าให้มันเสียงานนะครับเขาต้องให้ความสำคัญกับอาชีพเพื่อเขาสิได้เขาสิได้สิดีสมความปรารถนาของเขามีแต่ความปรารถนามีแต่ความหวังมีแต่ล่อโชคล่อดวงมันบ่ได้ ไม่สร้างผลงานปาฏิหาริย์ไม่เกิดคือเพิ่นเคยว่านะครับสุดท้ายแล้วคือเขาคนเขามันต้องทำงานนั่นแหละแม่นบ่อยู่นี่ออกไปแล้วก็ต้องไปหาเฮ็ดแนวอื่นนะครับมื้อนี้เป็นมื้อดีทุกอย่างเขาเว้ากันมาหมดแล้วเป็นขั้นเป็นตอนมาก็บ่มีหยังครับก็สิมีขวัญถุงให้อันนี้เสกแล้วว่า ให้ เอาไป เป็นทุนเป็นห้อนไปให้ทุกคนเป็นเอื้อนเงินเอื้อนทองเข้ามานะครับแล้วก็เฮาก็สวดมนต์มื้อแรกมื้อต่อๆไปก็สิมีสวดแต่ว่าคันผู้ใดรีบหรือมีภารกิจก็บ่เป็นหยังแต่มื้อนี้เป็นมื้อก้าวแรกของเฮาวงเฮาก็ปฏิบัติมาแบบนี้นะครับเฮาเฮ็ดงานเป็นทีมเป็นวงหัวหน้าว่าแนวไหนก็ต้องว่าตามรับรองว่าผมบ่พาลงเหวแน่นอนผมสิพาไปในแต่ละทางที่มันดีทางที่จะเลื่อนลุ่งเรื่องแท้ๆฉะนั้นให้เฮาฟังกันเสือกันเด้อมาอยู่น้ำกันแล้วบ้านี้นะฮะบ่ให้คอรอเคแลบ่ให้มีความน้อยความใหญ่ความนั่นความนี่มันธรรมดาอยู่หลายคนมันก็ มันก็บ่ได้ลงโตเสียทีเดียวมันบ่มีหยังขอบจักรวาลดอกแม่นบ่แต่ว่าเฮานี่ต้องท่อมใจเจ้าของโฟกัสกับหน้าที่เด้อนะครับในเมื่อเฮาโฟกัสหน้าที่แล้วเฮาก็สิเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับก็ขอให้สมาชิกหมอลำใจเกินร้อยทุกทุกคนบ่ว่าสิเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้องกันนะครับที่สิไปร่วมกันใส่ชีวิตร่วมกันนี่ขออำนาจมหาอำนาจของคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ที่ได้ไหว้ได้บ้อนหาดลบันดาลให้ชาวคณะทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากให้ได้พบคนดีให้ได้รับโอกาสดีๆผู้อยู่เบื้องหลังก็มีกำลังวังชาหูแจ้งตาใสขับรถไปใกล้ไกลๆก็ให้ตลอดรอดฟังถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพให้พวกเขามีสติปัญญาที่ดีรักษาทรัพย์สินในอดีตชาติและปัจจุบันแล้วก็มีงอกเงยเพิ่มพูนต่อไปให้มันคงถาวรอยู่ให้ได้อยู่ให้ดีอยู่ให้มีความสุขสมปรารถนาให้มีเงินไหลกองทองไหลมาลอยล้านพันล้านบ่ขาดบ่เขินบ่ขัดสนสู่คู่สู่คนเด้อสา
สาธุ
ก็เป็นมงคลให้ลูกหลาน
ลูกหลานมื้อนี้มุเจ้าก็ได้มาสวดมนต์นำหัวหน้าเนาะมาอยู่นำแม่ก็สองเดือนสามเดือน แม่ก็บ่ได้ว่าหยังฮักเบิดทุกคนซ้ำลูกแม่ผู้เดียวเบิดนี่ แม่ก็ฮักแต่ว่ามุเจ้าก็ ต่อไปมุเจ้าก็ดูแลเจ้าของเด้อเนี่ยเพราะว่าแม่บ่ได้ไปนำแม่อยู่บ้าน ให้ฮักกันแพงกันดูแลกันและกันฮักกันแพงกันจะมีความหน่อยความใหญ่กระโดดกระเดะผู้เคยรักกับเศร้ารักเด้อแนวหูอยู่ ผู้เคยรักยารักวันนี้เศร้ารัก ของของเจ้าของนั่นผู้ใดเขาก็ฮักกับแพงอย่าไปเอาอย่าไปต่อยของกันแม่นี้ข่าวเสียปากก็เสีย เงินก็เสีย แต่ว่าบ่ปากก็ซื้อบ่อยากมาหาหมูแล้วเด้อจิดา
หูเบิดแล้ว
แล้วฟังแล้วเด้อบัดที่นี่ผู้เจ้าเศร้าเศร้ารักกัน ฮักเออฮักกันอายุดีไม่แห้งมีความสุขความเจริญสุขทุกคนเด้อ
สาธุ
ลำรวยลำรวยรวยแล้วรวย
นี่แหละอันนี้สำคัญเลยครับเฮาใส่ชีวิตรวมกันนี่หลายก็ผู้อยู่เฮือนผู้เดีเพราะว่าปีหนึ่งสองร้อยกว่างานปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันเฮาอยู่น้ำกันนี่ เกือบสามร้อยหมู่คนนี้ทั้งซ้อมทั้งอย่างเป็นบ่เฮาต้องเอื้ออาทรต่อกันด้วยครับต้องมีเมตตาต่อกันนี่ต้องเข้าใจกันเข้าใจงานแล้วบ่แล้วมันยังต้องเข้าใจเพื่อนๆอีกแต่ละคนมันมีอารมณ์ของไผของมันเนาะแต่ว่าเฮากับ ทำความเข้าใจให้อยู่น้ำกันได้อยู่น้ำหัวหน้าห้ามบ่ให้ผู้ใดลงกลางทางกลางคันเลยบ่สั่นเถาะคันผู้ใดหนีนี่หัวหน้าบ่ค่อยถามข่าวปานใดเด้เพราะว่าคันหนีไปแล้วคือคนอื่นสิบ่คิดฮอดสิคิดฮอดแต่ผู้อยู่น้ำกันแม่นสิดีสิให้เฮากับคำ หนักซอยกันหาหยาบซอยกันดึงเด้อ